ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านทั่วโลกเทอญ วันนี้ก็จะได้มาพูดคุย เรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นหัวใจที่ทำให้เรา จะมีความสะอาดบริสุทธิ์จนกระทั่งก้าวไปสู่ความหลุดพ้นได้เนี่ย โดยจะได้นำเอา โอวาท ของหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งเป็นวิปัสสนาจารย์ ได้สอนธรรมะที่ทำให้ เข้าใจได้ง่าย โดยเฉพาะธรรมะภาคปฏิบัติ โดยหลวงพี่ก็ให้ตั้งชื่อรายการว่ากลั่นใจ ก็จะได้นำมาแสดงเป็นตอนๆไป ตอนนี้ก็ชื่อตอน พักผ่อนหย่อนใจ ก็ขอเชิญฟังเชิญชมกันนะ การทำสมาธิ คือการพักผ่อนหย่อนใจที่แท้จริง คือการพักจากภารกิจต่างๆ ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน และหย่อนใจที่ตึงๆของเรานั้น ลงไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เนี่ยหลวงพ่อก็สอนให้ว่าการทำสมาธิเนี่ยเป็นการพักผ่อนที่แท้จริงเนี่ย คนก็คิดว่าพักผ่อนอาจจะไป เที่ยวทะเลบ้างไปภูเขาบ้างไปต่างประเทศบ้างเนี่ย นั่นก็เป็นการพักผ่อน ระดับหนึ่งเนี่ยแต่ก็เป็นการพักผ่อนระดับต้นนั่นเองเนี่ย ท่านก็บอกว่าการพักผ่อนหย่อนใจที่แท้จริงนั้นต้อง พักจากภารกิจต่างๆ และผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน ถ้าเกิด คิดว่าพักผ่อนแต่ไปทำให้ร่างกายตึงเครียดเหนื่อยล้ามากขึ้นก็ไม่ได้ชื่อว่าพักผ่อนเนี่ย และที่สำคัญที่สุดก็คือ และหย่อนใจที่ตึงๆของเรานั้นลงไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะศูนย์กลางกายฐานที่7นี่เองเป็นที่เดียวที่ จิตจะเป็นอิสระ เบิกบานกว้างขวาง ใจจะได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ใจสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส มากขึ้นไปเรื่อยเลย ถ้าเกิดอยาก พักผ่อนอย่างแท้จริงก็ต้อง ทำสมาธิ ทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่กลางท้องเหนือสะดือ2นิ้วมือเนี่ย นี่ก็เป็นภาพศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่กลางท้องเหนือสะดือ2นิ้วมือ ก็นำใจเรามาไว้ตรงนี้ ทางเดินของใจก็มี7ฐาน ดังภาพที่แสดงนะฮะ ในฐานที่หนึ่งก็ปากช่องจมูก ฐานที่สองก็ ตรงเพลาตาหรือหัวตาเนี่ยหญิงซ้ายชายขวา ฐานที่สามก็กลางกักศีรษะหรือว่าจอมประสาท ฐานที่สี่ก็ปากช่องเพดานตรงหันสำลัก ฐานที่ห้าก็ปากช่องคอในลูกกระเดือก ฐานที่หกอยู่กลางท้องระดับเดียวกับสะเดอเลย สมมติเอาเส้นเชือกสอง เส้นหรือเส้นด้ายเล็กๆสองเส้นขึง จากสะเดอทะลุหลังซ้ายทะลุขวาเนี่ย เส้นด้ายตัดกันเป็นกากบาทตรงนั้นก็คือศูนย์กลางกายฐานที่6ส่วนฐานที่7ก็อยู่เหนือฐานที่6ขึ้นมา2นิ้วมือ ก็ไปที่ตั้งจิตถาวร ก็ให้วางใจหยุดนิ่งตรงนี้ ใจก็จะเป็นสมาธิที่สุดเลย ถ้อยคำถัดไปก็ง่ายๆฮะ กายสบาย ใจสบายก็ง่ายนิดเดียว หมายถึงการเจริญสมาธิภาวนาเนี่ย เราต้องอาศัยทั้งกายก็ทั้งใจ ถ้ากายเราสบาย ถ้าใจเราสบายเนี่ยมันก็จะง่ายและทำสมาธิง่าย ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งไม่สบายลำบากตึงเครียดเนี่ย โอกาสที่สมาธิจิตจะเกิดก็ยาก ถ้าหลักใหญ่ๆก็ต้องกายสบายใจสบาย การปรับกายปรับใจ ต้องทำทุกรอบ โดยเอาตัวเราเป็นเกณฑ์เป็นครู เราแสวงหาความพอดีว่า แค่ไหนพอเหมาะพอดี ลองปรับดูทั้งร่างกายและจิตใจ แล้วเราจะพบความพอดี ท่านก็แนะนำเรื่องการ ปรับกายปรับใจฮะ ว่าต้องทำทุกรอบเลย รอบนั้นจะสั้นจะยาวก็ต้องปรับทั้งกายทั้งใจเนี่ย ท่านแนะนำว่าโดยเอาตัวเราเป็นเกณฑ์เป็นครู ก็มองที่ตัวเราอะ ดูทั้งกายทั้งใจเราอะว่า ทำอย่างนี้แล้วกายเราเป็นไงใจเราเป็นไง ท่านก็เสริมว่าเราแสวงหาความพอดีว่า แค่ไหนพอเหมาะพอดี คือปรับกายปรับใจเนี่ยก็ มาสู่ความพอดีนั่นเอง ก็ดูว่าแค่ไหนมันพอเหมาะพอดี ลองปรับดูทั้งร่างกายและจิตใจ แล้วเราจะพบ ความพอดี ถ้าปรับได้จะเจอความพอดี เจอความพอดีได้เราก็ จะ นั่งได้นานได้ยาวเลยฮะจะทำสมาธิภาวนา จะ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงต่อรอบก็ตามทีก็ไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าไม่พอดีไม่พอเหมาะ ร่างกายตึงไปเนี่ยก็ แค่5 นาที10 นาทีร่างกายก็ไม่ไหวแล้ว หรือจิตใจตั้งใจเกินไปกดเกินไป ก็ทำให้เกิดความตึงเครียดฟุ้งซ่านได้ แล้วก็ต้องปรับทั้งกายทั้งใจฮะ ต้องปรับร่างกายให้รู้สึกสบายๆผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ ใจใสๆเกลี้ยงๆใจไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้ง ในเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ เรื่องที่ทำให้ใจไม่ใสไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ ท่านก็สอนให้เราปรับร่างกายให้รู้สึกสบายๆให้สบายๆแล้วผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ คือร่างกายก็ผ่อนคลายด้วยจิตใจก็ผ่อนคลายด้วย ใจใสๆเกลี้ยงๆแต่ใจที่สบายเนี่ยต้องใสๆเกลี้ยงๆคือ โล่งว่างสบายๆถ้าขยายว่า ใจไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้ง ในเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ แต่ใจเรามักจะไปเกาะในสิ่งต่างๆเรื่องนั้นเรื่องนี้ทั้งคนสัตว์สิ่งของเนี่ย ซึ่งไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เป็นเรื่องที่ทำให้ใจเราไม่ใสไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ พอความใสความสะอาดบริสุทธิ์ก็ต้อง นึกถึงบุญกุศลความดีงามนึกถึง พระรัตนตรัยนึกถึงธรรมะภายใน นึกถึงดวงแก้วนึกถึงองค์พระนึกถึงศูนย์กลางกายเป็นต้นเนี่ย ความบริสุทธิ์ของใจก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆฮะ ให้เราทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง เพื่อให้ใจของเรา มีความสุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อใจเราไม่เหนี่ยวไม่รั้งอะไรทั้งสิ้น ใจจะค่อยๆมีความสุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดความโล่งว่างอยู่ภายใน กายเบาใจเบาใจใสใจละเอียด เมื่อใจเราไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้งอะไรแล้วจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆ แล้วก็เสริมเทคนิคเพิ่มเติมว่าให้เราทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง เรื่องหยาบๆก็ดีหรือว่า ความคิดในใจเรา อะไรที่มันเกาะเกี่ยวใจเราให้ทิ้งไป ปล่อยวางไป เพื่อให้ใจของเรามีความสุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเกิดใจเราไปเกาะกับสิ่งเหล่านั้นนะที่ทำให้ใจเราทุกข์เราก็ไม่เจอความสุขสักที เมื่อใจเราไม่เหนี่ยวรั้งอะไรทั้งสิ้น ใจจะค่อยๆมีความสุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แปลกนะความสุขนี้ก็แปลกดีอะความสุขที่แท้จริงเนี่ย แค่ทิ้งเองไม่วางไม่สนใจอย่างอื่นแค่ปล่อยค่อยวางเอง สุขอย่างอื่นต้องแสวงหาต้องดิ้นรนต้องหยิบต้องไขว่ต้องคว้ามา แต่สุขภายในเนี่ยต้องทิ้ง ปล่อยวาง ทิ้งภาระหน้าที่ทิ้งความกังวลใดๆทิ้งจิต ที่ทำให้เราสับสนวุ่นวายไปเนี่ย ใจจะค่อยๆมีความสุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจิตเราก็จะเพิ่มความสุขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดความโล่งว่างอยู่ภายใน เนี่ยที่ ใจเราเนี่ยจะโล่งเลยฮะโล่งว่าง กายเบาใจเบาใจใสใจละเอียด มาแล้วเนี่ยกายก็เบาแล้ว ใจก็เบาแล้ว ทุกทีกายหนักฮะหนักอึ้ง แบกภาระแบกความทุกข์ไว้หนักอึ้งเลย ใจเบา นะทำสมาธิแล้วใจเบา เมื่อก่อนเราแบกภาระอะไรเยอะแยะเนี่ยใจก็หนักใจหนักใจทุกข์ใจกลุ้มใจก็ดิ่ง ดิ่งแบบว่าทุกข์ทรมานไป แต่พอเราทำสมาธิภาวนาเนี่ยกายจะเบาใจจะเบาใจจะใสใจจะละเอียด ใจเนี่ยจะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น เรารู้ได้ตัวเองเลยนะ เมื่อใจเราไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้งอะไรแล้วจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆพอใจเราไม่ไปเกาะเกี่ยวกับ สิ่งที่ทำให้จิตเรามัวหมองเนี่ย ก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในที่ศูนย์กลางกายเราเข้าไปง่ายๆเลย นี่ก็เป็นสิ่งน่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งนะ อยากให้เราฝึกไปเรื่อยฮะต้องทดลองฝึกทดลองทำใจหยุดใจนิ่งเนี่ย จะเจอประสบการณ์ภายในที่น่าอัศจรรย์เลย วางใจตรงจุดที่สบาย สบายตรงไหน ก็วางใจตรงนั้นไปก่อน หลวงพ่อเราก็สอนให้เรา มีเทคนิคในการวางใจ ถ้าวางใจที่ศูนย์กลางกายแต่ที่เจ็ดกลางท้องเหนือสะดือสองนิ้วมือทันทีเนี่ย บางคนบางท่านก็ได้บางท่านก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นท่านก็เลยสอนให้เราว่าตรงไหนสบายก็ตรงนั้นไปก่อน เริ่มตรงนั้นไปก่อน เมื่อเราอยากเข้าห้อง แต่ก็ ไม่จำเป็นต้องไปที่ห้องก่อนก็อยู่ข้างซ้ายข้างขวาอะไรก่อน ค่อยๆตะล่อมใจพอพร้อมก็ค่อยเข้าห้องมาเป็นต้นนะ วางใจตรงจุดที่สบาย สบายตรงไหนก็วางใจตรงนั้นไปก่อน คือวางใจไปก่อนไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่ตรงนั้นตลอดไป วางใจให้ใจมันพร้อมก่อน พอใจพร้อมก็จะสามารถเข้ามาสู่ภายใน เข้ามาสู่กลางกายได้ ไม่ว่าเราจะปฏิบัติธรรมด้วยวิธีการอย่างไร จะปฏิบัติแบบไหนก็ตาม หลักมีอยู่ว่า จะต้องให้สติกับสบาย ไปคู่กันตลอดเส้นทาง หลวงพ่อท่านก็สอนว่าวิธีการปฏิบัติธรรมก็มีเยอะแยะมากมาย ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็มี10วิธี40วิธีเนี่ย ท่านแนะนำว่าไม่ว่าเราจะปฏิบัติธรรมด้วยวิธีการอย่างไร จะปฏิบัติแบบไหนก็ตาม หลักมีอยู่ว่าจะต้องให้สติกับสบาย ไปคู่กันตลอดเส้นทาง คือต้องมีสติด้วยฮะในการฝึกสมาธิในทุกรูปแบบเนี่ย มีสติว่าเราทำอะไรยังไง มีสติในการ วางมือวางเท้าวางร่างกายยังไง มีสติในการกำกับจิตใจ ว่าจะวางใจยังไงให้พอดีพอเหมาะ วางใจยังไงให้ จิตหยุดจิตนิ่งได้ แล้วต้องควบคู่กับคำว่าสบายด้วย ถ้าสติกล้าไป ไม่มีความสบายเลยเนี่ยก็ตึง ฮะจะเดินก็ตึงจะนั่งก็ตึง จิตใจก็ตึง ก็ทำให้เหนื่อยล้าเครียดแล้วก็ไม่อยากจะฝึกแล้ว ต้องมีทั้งสติและสบาย สบายทั้งร่างกาย นะร่างกายทุกส่วนสบาย สบายทั้งจิตใจฮะ จิตใจก็ต้องสบายไปด้วย เนี่ยควบคู่กันไปเลยตลอดเส้นทาง วิธีที่ลัดและเร็วที่สุด คือทำตัวเราให้สบายๆแล้วก็ทำใจของเราให้หยุดนิ่งเฉย อย่าไปบังคับใจ ทำอย่างนี้ แค่นี้เท่านั้น หลวงพ่อสอนวิธีทำสมาธิภาวนาที่ ได้ผลเร็วที่สุดลัดที่สุด เร็วที่สุดเนี่ย ก็คือทำตัวเราให้สบายๆเรามีกายมีใจตัวเราก็ต้องสบายๆแล้วก็ทำใจของเราให้หยุดนิ่งเฉย ใจเราอะ ต้องหยุดต้องนิ่งต้องเฉย หยุดนิ่งเฉยทำให้เข้าถึงธรรมได้ หยุดนิ่งเฉยทำให้จิตมันบริสุทธิ์ที่สุดเลย จิตนิ่งหยุดนิ่งเฉยก็ทำให้เราไปสู่มรรคผลนิพพานได้ อย่าไปบังคับใจ ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้น แต่อย่าไปบังคับ ให้ หยุดให้นิ่งให้เฉย คือไปบีบใจไปกดใจไปบังคับใจ คิดว่าเป็นการหยุดนิ่งที่ถูกต้องเนี่ย ต้องหยุดนิ่งอย่างสบายๆวางใจหยุดวางใจนิ่งสบายๆนิ่งๆเฉยๆเหมือนเราไม่ได้ทำอะไร อย่างนั้นเนี่ย ก็จะได้ต่อเนื่องแล้วก็ เป็นวิธีรัดแล้วก็เร็วที่สุดเลย ไม่ต้องไปควานหาความสบาย แค่ทำใจนิ่งๆเฉยๆ เดี๋ยวความสบายจะมาเอง คือเวลาทำสมาธิก็สอนให้ทำสบายฮะ ให้เราทำสบายเนี่ย แต่ก็ปรากฏว่าบางคนก็พยายามจะไปหานะ หามันสบายยังไง ยักซ้ายเยื้องขวาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรไป ก็เลยตึงไปเลยฮะ ท่านก็เลยสอนว่าไม่ต้องไปควานหาความสบาย ความสบายไม่ได้ไปควานหา เพราะความสบายอยู่ที่ใจเราเอง แค่ทำใจนิ่งๆเฉยๆ เดี๋ยวความสบายจะมาเอง ถ้านิ่งเฉยได้นะ ความสบายมาเลย ความสบาย กับนิ่งเฉยเนี่ยนะ เป็นของคู่กันอยู่แล้ว ถ้าเราสบายจริงๆนะ นิ่งๆเฉยๆ สบายๆจริงๆนะ เดี๋ยวประสบการณ์ภายในมาเลย ใจเราชอบที่สบาย ชอบที่เย็น ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ แล้วก็ทำไปตามธรรมชาติของใจ หลักง่ายๆก็มีเพียงแค่นี้ ธรรมชาติของใจเป็นของบอบบาง เราจะไปใช้วิธีรุนแรงไม่ได้ ต้องใช้วิธีละมุน คือ ต้องค่อยๆวางใจ ต้องเบาๆ สบายๆ ใจถึงจะนิ่งได้ ถ้าสอนว่าใจ ชอบที่สบายชอบที่เย็น ใจไม่ได้ชอบความร้อนหรือความยากความลำบาก ไม่อึดอัดไม่คับแคบเนี่ยใจไม่ชอบความอึดอัดไม่ชอบความคับแคบ เราก็ต้องทำไปตามธรรมชาติของใจ หลักง่ายๆก็มีเพียงแค่นี้ คืออะไรที่ทำให้ใจเราอึดอัดนั่นอย่าไปทำ ทำมาแล้วรู้สึกใจมันแคบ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  ไหนก็ต้องปรับนะปรับการนั่งสมาธิและกับการวางใจแล้ว ธรรมชาติของใจเป็นของบอบบาง เราจะไปใช้วิธีรุนแรงไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะพอใจไม่นิ่งใจไม่สงบใจอึดอัดคับแคบแล้วก็ เอะอะโวยวายหรือว่า ไปหุนหันพลันแล่นอย่างเงี้ยเนี่ย ก็ไม่ได้เพราะว่า ธรรมชาติของใจเป็นของบอบบาง เราจะไปใช้วิธีการรุนแรงไม่ได้ มันต้องสบายๆต้องใช้วิธีละมุนคือต้องค่อยๆวางใจ ต้องเบาๆสบายๆ ใจถึงจะนิ่งได้ ต้องค่อยๆฮะค่อยๆนึกถึง เด็กน้อยทารกน้อยๆเพิ่งเกิดมา ออกจากครรภ์มารดามาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย เราจะไปใช้ความรุนแรงไม่ได้เลย ต้องเบาๆเลย จะจับผิวเด็กจะแตะผิวเด็กใช่ไหม จะไปบีบอะไรก็ไม่ได้ต้องเบาๆเลยฮะ ต้องละมุนละไม ใจยิ่งกว่านั้นอีกนะใจต้องเบาๆสบายๆอย่างนี้ใจจะชอบ แล้วที่สุดใจก็จะนิ่งสงบเข้าถึงธรรมได้ ทำใจให้ innocent เหมือนเด็กๆง่ายๆเดี๋ยวก็เข้าถึงได้การเจริญสมาธิภาวนาเนี่ยก็ ทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ innocent เหมือนเด็กๆถ้าเด็กเขามีจิตที่บริสุทธิ์ นะเด็กเช่นสอนให้เขานึกดวงแก้วนึกองค์พระ เขาก็นึกเลย สอนให้เขาวางใจสบายๆเขาก็ทำเลย หรือบางทีดวงแก้วเขาไม่รู้จักองค์พระเขาไม่คุ้นเนี่ย สอนนึกถึงลูกปิงปอง อย่างนี้เป็นต้นนะเด็กก็นึกได้เลยฮะ นึกแทนดวงแก้วอะลูกปิงปองไว้ในกลางท้องเนี่ย โนโนนึกลูกปิงปองไว้กลางท้องนะ นึกได้เลย แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องนึกลูกปิงปอง มันจะถูกเลอะเนี่ยปัญหาก็จะตามมาเยอะเนี่ย แต่เด็กไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยเขาก็ทำง่ายๆแล้วภาพที่เกิดขึ้นมาก็เกิดขึ้นง่ายอีก นะนึกดวงแก้วภาพดวงแก้วก็เกิดขึ้นง่าย นึกภาพองค์พระองค์พระก็เกิดขึ้นง่าย นึกภาพลูกปิงปองดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็นึกถึงง่ายนึกถึงได้เลยฮะ ถ้าเราก็ต้องทำอย่างเด็ก นะทำจิตให้บริสุทธิ์ innocent อย่างนั้น เดี๋ยวก็ง่ายเดี๋ยวก็เข้าถึงธรรมได้ อย่ากังวลกลัวว่า จะไม่เข้าถึงธรรมะภายใน ให้รักษาใจให้สบายให้ใสๆเบิกบาน อย่างมีความสุข เดี๋ยวก็จะดีเอง การเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ต้องง่ายที่สุด สบายที่สุด มีความสุขที่สุดบริสุทธิ์ที่สุด ท่านสอนว่าเวลาเราทำสมาธิเนี่ยก็อย่าไปกังวล นะบางคนก็กังวล ทุกอย่างแหละกังวลท่านั่งกังวลการวางใจ บางคนก็กังวลว่าจะไม่เข้าถึงธรรม นั่งแล้วเอ๊ะจะไม่เข้าถึงจะไม่ได้จะไม่เห็นจะไม่เป็น ตรงองค์พระเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย ก็เลยกังวล ความกังวลก็เลยทำให้ใจยิ่งไม่สงบยิ่งไม่หยุดไม่นิ่งยิ่งไม่บริสุทธิ์เลยฮะ ก็เลยสอนให้รักษาใจให้ใสๆให้เบิกบาน ทำใจใสๆดีกว่า ทำใจเบิกบานดีกว่า ยังมีความสุขเดี๋ยวก็จะดีเอง นะใจใสใจสบายใจเบิกบานใจมีความสุขนะ เดี๋ยวก็ดีเอง จะการเข้าถึงพระธรรมกายในตัวต้องง่ายที่สุด สบายที่สุดมีความสุขที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดแต่ก็ให้เคล็ดไว้นะ จะเข้าถึงธรรมภายในองค์พระภายในพระธรรมกายในตัวเนี่ย ต้องง่ายที่สุด ถ้าเราทำแล้วรู้สึกมันยากอ่ะมันยากมันยากนึกก็ยากอะไรก็ยากสัมมาก็ยากอะไรก็ยากยากหมดเลยนะ แสดงว่าต้องปรับปรุงแล้ว วิธีการนั้นต้องง่ายแล้วต้องง่ายๆ ปรับ สบายที่สุด ถ้านั่งแล้วไม่สบายอึดอัดคับแคบตึงเครียดอย่างนี้ให้รู้ว่ายังไม่ใช่ต้องสบาย มีความสุขที่สุด ต้องมีความสุขด้วย ถ้านั่งแล้วมีความทุกข์อ้าวต้องปรับแล้ว ยังไม่ถูกทางแล้ว บริสุทธิ์ที่สุดคือนั่งแล้วจิตเราต้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์ขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น จิตผ่องใสขึ้น ความคิดก็ดีขึ้น จิตใจดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นหมดเลย อย่างนี้เรามาถูกทาง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเพื่อการเข้าถึงพระธรรมกายในตัว การเข้าถึงธรรมในตัวเนี่ย เป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงธรรมได้ เราฝึกได้หมดเลย ในเราโชคดีนะมี หลวงพ่อธรรมชโยที่ท่านเอาเทคนิควิธีต่างๆที่หลวงพี่เอาตัวอย่างมา ยกตัวอย่างเหล่านี้ เป็นเทคนิคต่างๆในแง่มุมต่างๆให้เราได้ มาดูตัวเองปรับปรุงตัวเองอย่างนี้เนี่ย ก็จะทำให้เราเข้าถึงธรรมได้ง่าย โอกาสอย่างนี้มีแล้วก็ให้ตั้งใจฝึกสมาธิไปให้ทำสมาธิไปเรื่อยทุกวัน มากบ้างน้อยบ้างก็ขอให้ขยันทำ สิ่งนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเราจริงๆการเข้าถึงธรรมไม่เกินเอื้อม ขอให้ตั้งใจทำหยุดนิ่งให้ได้ทุกวัน ทำให้มีสติสบาย สม่ำเสมอสังเกตจิตใจเราไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะเข้าถึงธรรมได้ ก็วันนี้ก็จะได้ฝาก นะข้อคิดเหล่านี้เอาไว้ แล้วโอกาสหน้าเราก็จะได้มาพบกันใหม่ฮะ ขอเจริญพร